เชื่อมจุดแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นี่เป็น อุปกรณ์ที่ผมได้นำมาทดลองใช้นะ และมีความรู้สึกว่าดีที่สุดในยุคปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ราคาถูกมากๆนะครับ เป็นลักษณะ portable คือนำไปที่ต่างๆ โดยไม่ต้องเสียบปลั๊กได้นะครับ มันจะมีประจุอยู่ในกล่องนี้นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะเชื่อมจุดได้ แต่ถ้าเกิดมีการเติมไฟได้โดยการ มีอะแดปเตอร์เสียบนะครับ เพื่อเติม เป็นลักษณะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ไอตัวนี้เนี่ยมันจะมีเป็นลักษณะ หัว spot สองหัวเช่นนี้นะครับ แล้วก็มีเป็นเท้าเหยียบเพื่อกำหนด ให้มันทำงานนะครับ ตั้งเวลา ในการ spot อันนี้ก็ตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ก็ เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับหมุน ปรับกระแสในการเชื่อมได้นะครับ ว่าเราต้องการให้มันมี การเชื่อมที่มั่นคงแข็งแรงขนาดไหนนะครับเราก็ปรับ อันนี้สามารถที่จะลอง ปรับดูได้แล้วก็ลองเชื่อมดูนะครับว่ามันโอเคไหมอะไรประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นอะแดปเตอร์นะครับ เพื่อเสียบเข้าในตำแหน่งนี้นะนี่ ตัวชาร์จนะครับ ราคาที่ ประกาศขายใน Lazada เนี่ยนะก็อยู่ที่ 985 บาทนะ อันนี้เป็นสินค้าที่นำเข้ามาแล้วอยู่ในประเทศไทยนี่แหละนะครับ ก็ผมซื้อมาทดลองใช้แล้วนะ อยากจะรีวิวให้เพื่อนๆดูว่า มันโอเคไหมนะครับ ผมเอามาประกอบฐานเล็กๆน้อยๆเป็นงาน DIY เป็นผู้ใช้งานจริงนะไม่ได้เป็นผู้ขายนะครับ ส่วนสเปคต่างๆเนี่ยก็ อันนี้ก็จะมีสเปคมาให้ เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อทดลองใช้กัน มีทั้ง 500 วัตต์และก็800 วัตต์นะ ที่ผมซื้อมานี่ก็เป็น 800 วัตต์นะครับ เชื่อมได้ 0.3 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับ ก็มาลองดูสินค้ากันเลยนะครับ เป็นเรื่องเป็นราวนะเป็นตำรวจ นี่เป็นคู่มือ ภาษาอังกฤษ เป็นนิกเกิลนะ แผ่นนิกเกิลแผ่นเชื่อม อันนี้เท้าเหยียบ นี่เป็นกล่อง เบาๆนะ ข้างในเป็นอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้ก็เป็นหน้าจอ LED display นะครับ โอ้ ยังมีไฟอยู่นะ <coughs> ยังมีไฟอยู่ด้วยนะครับ นี่เป็นอะแดปเตอร์ 9.8.4 โวลต์ 600 มิลลิแอม แสดงว่าข้างในมีแบตเตอรี่ โอเค จะลอง test ให้ดู มาดูกันครับข้างในมีอะไร มั่ง นี่ ข้างในจะมีเป็น แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีวงจร นะครับ มีอยู่แค่นี้ นี่แบตเตอรี่นี่ก็น่าจะเป็นแบตเตอรี่ ลิเธียมโพลิเมอร์นะ มีแค่นี้นะครับ โอเค ทำงานก็ไม่ยากนะครับมันจะมีระดับการปรับนะครับ ตั้งแต่0จนถึง10เลยนะครับ ก็ปรับ มันจะมีเป็นปุ่ม switch on นะแป๊กนี่ พอแป๊กเสร็จปั๊บมันจะมีระดับของ แบตเตอรี่นะครับ voltage อันนี้คือแรงดันของแบตเตอรี่นะ อันนี้คือการปรับกระแสนะครับว่ามันปรับได้สูงสุดถึง9นะครับ ก็ดูว่ามันระดับไหนถึงติดดีนะครับ แต่ว่าในสเปคของเขาก็คือ 0.3 มิลลิเมตรนะครับ สามารถที่จะ spot ได้เยอะเลยนะครับ ส่วนอะแดปเตอร์นะครับ ก็เสียบตรงนี้นะครับเพื่อชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่นะ เสียบเข้าไปนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ สถานะของไฟสีเขียวอย่างนี้นะ พอผมเสียบปลั๊กเข้า ไฟมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เพื่อชาร์จเข้าไป ในขณะที่ชาร์จเนี่ยในขณะที่ใช้งานเนี่ยก็ชาร์จไปด้วยก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดเราเอาไปใช้นอกสถานที่ไม่มีไฟฟ้าบ้านใช้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับครับเดี๋ยวผมจะมาทดลองเชื่อมดูนะ นี่คือ นิกเกิลที่เขาให้มานะครับ ที่เขาแถมมาให้กันในกล่องนะ เดี๋ยวผมจะตัด ลองเชื่อมดูนะครับ แบตเตอรี่ที่ผม ทดลองวันนี้ก็เป็น แบตเตอรี่ 18650 นะครับ ทดลองดูว่ามันโอเคไหมนะครับ แล้วก็แผ่นนิกเกิลเนี่ยผมมีหลายแบบเลยนะครับ อันนี้ ผมใช้มัดแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต อันนี้ก็เป็นมัดของ เป็นส่วนใหญ่เป็นแบตเตอรี่18650 นะครับ เยอะเลยนะครับ ผม ออกไปก่อนนะครับ อันนี้ออกไปก่อน ครับ ตอนนี้ผมก็ จะเชื่อม ลองดูซิว่า ผลการเชื่อมนั้นดีหรือไม่นะครับ ผมก็เปิด อยู่ในตำแหน่งสักประมาณสักกลางๆนะครับ ประมาณสัก4ก็ได้นะครับ แล้วก็ นะครับ เอาปลายของสปอตนะครับจิกตรงนี้นะครับ แล้วก็จิกตรงนี้ นะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เสร็จแล้วผมก็ ใช้เท้าเหยียบเลยนะครับ มันจะตั้งเวลาตัด นะครับ1 2 3นี่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ได้1แผลละ <coughs> ผลของการเชื่อมเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับมาดูกัน นี่ จะแน่นมากนะครับผมลองดึงดูนะลองดึงดู มันจะ เป็นอย่างนี้เลยนะ คือมันจะติดแล้วมันจะดึงออกมาเป็น คือ มันจะเป็นแผลแบบนี้เลยนะครับสปอตติดเลยนะครับ ก็หมายความว่าติดแน่นอนนะครับอันนี้เป็นรูเลย เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ใช้ได้เลย อันนี้ก็ประมาณสัก 0.2 มิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้อันนี้เลยนะ 0.3 มิลลิเมตร ที่ผมใช้มัดแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับลองดูเลย ผมตั้งไว้สักประมาณสัก4เหมือนเดิมนะปึ๊บ นะครับ ผมเหยียบเลย1 2 3นี่ ไม่อยู่ ผมตั้งเอาไว้สัก7เลย7ดูซิอยู่ไหม1 2 3อยู่ ไม่อยู่ เอาตั้ง10เลยนะครับ9เลย ดูที่อยู่ไหม1 2 3อยู่ไหม แค่นี้ไม่อยู่ ตั้ง10เลยนะ1 2 3อยู่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะยังไงแล้วก็เย็บ เน้นสัก4แผล กดแรงๆนะครับ นี่ ทีนี้มาดู อันนี้นะ อันนี้ก็ประมาณสัก 0.1 นะครับมาลองดู ปึ๊บ ตั้งไว้สัก ลองตั้งสุดเลยนะ ตั้ง9เลย1 2 3นี่ มาดูแผลมาดูนี่กันจุดมันดึง อย่างนี้เลยนะ1 2 3ดึงออกโอ้ไม่ดึงไม่ออกอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะทะลุนะครับ อันนี้คือติด 100% ติดดีมากนะครับ ทีนี้ผมตั้งไว้สักประมาณสัก2อ่ะ ดูที่จะได้ไหม ตั้งเบอร์2นะ ปึ๊บ ปึ๊บ กด1 2 3ก็ไม่เป็นรูเป็นรูเหมือนกันดูดิ มันก็มีรูแสดงว่าติดนะเนี่ยติด ใช้ได้